สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อตอนบ่ายก็ได้รับพัสดุนะคะ ข้างในก็คือ ต้นไผ่เงิน สิบสาม ต้นเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณยายหมอเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาส่งมาให้เด็กๆ ส่วนอาหารกระสอบนั้น อาหารเม็ดนั้น นุกสั่งมาเองค่ะ สี่ร้อยหกสิบหกบาท ยี่สิบกิโลนะคะ ของน้องหมาจรนะคะ ขอบพระคุณ ท่านที่เมตตานะคะ สนับสนุนให้นุกได้มี เงินไปซื้ออาหารมาเผื่อให้เด็กๆจร ซึ่งเขากินเยอะมากเพราะว่าเขามีหลายจุดนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอให้คุณยายหมอมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านที่เมตตาช่องถุงทองแมวสามขาเช่นกันค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเช่นกัน อันนี้ก็ใครเอ่ย อาฟูนะคะ อาฟูนุกเตรียมกระถางที่คุณยายหมอส่งมาให้นะคะ ส่งมาให้พร้อมกันสองอันนั่นแหละ แต่กระถางอันนี้ก็เอามาจะเอาสิบสามต้นนี้ไปลงนะคะ ลงกระถาง <laughs> แม่คำแก้วนะคะ แม่คำแก้วก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเขาถึง <laughs> ยอมให้นุกเอาเอาต้นไม้ไปไป ตั้ง ล้อมตัวเขาไว้แบบนั้นนะคะ ก็ทำเล่นๆนะคะ มันสวยดีนะคะ อันนี้น่าจะเป็น แม่ตุ้มนะคะ นั่นเห็นไหมคะ ไม่หนีเลยนะคะ ไม่หนีเลยนะ ปกติวิ่งหนีแล้วนะคะ เพราะว่า ใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรปลาบปลื้มต้นไผ่เงิน <laughs> จำนวนมาก นอน ให้ถ่ายคลิปเฉยเลยนะคะ แม่ของเจ้านายเจ้าขุนนะคะ เอาลงกระถางเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมาก แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็น ฤดูฝนเนาะ เราก็ ไม่ค่อยได้รดน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ สวยงามมากเลย นุกก็ ตัดตัดตัดยอดตัดใบไปให้เด็กๆกินนะคะ ไปให้เด็กๆกินเขาก็ชอบมากนะคะ เด็กๆในกรงนะคะ เห็นไหมคะ ก็เลยเข้ามาดูเด็กๆในบ้านนะคะ มาแอบถ่ายเด็ก นอนหลับนะคะ เด็กนอนหลับไม่รู้ตัวนะคะ <laughs> ลักกี้นะ ลักกี้ ลักกี้เขาจะเป็นอะไรที่ ติดแม่มากนะคะ เป็นอะไรที่ติดแม่มาก เขาแบบขี้อ้อนนะคะ ขี้อ้อน ส่วนแม่ไฟก็ปกติค่ะ กินยา กินอาหาร แล้วก็อยู่ในกรงนะคะ ไม่ตื่นนะคะ ไม่ตื่นหลับลึกค่ะ หลับลึก ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ที่บ้านนะคะ ก็เลยทำคลิปขึ้นมาอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ ไม่มี ไม่มีคนดูก็ทำค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ